ครับผมตอนนี้ก็ได้เวลาเจ็ดวันแล้วครับ การที่เราหมักสาโทไว้ครับ นี่ฮะเดี๋ยวเรามาเปิดดูกันนะครับอ่า แทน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  นี่ครับ นี่เขาบอกให้สิบวันนะเฮ้ยกลิ่นหอมว่ะ กลิ่นหอมมากเลยอ่ะแต่เดี๋ยวเราลองเอาแค่เจ็ดวันครับเดี๋ยวเราจะมาผ่าน้ำดูนะครับผมไปครับไปผ่าน้ำกันครับ นี่ครับโอ้ย ไหนมาลองดมกินดูกลิ่นกันครับกลิ่นหอมมากเลยอ่ะนี่ครับเปิดฝา อือหือกลิ่นแอลกอฮอล์ขึ้นมาเลยครับ นี่ฮะ ไอ้ตรงกลางๆนะที่มีรอยแตกนะผมเจาะหลุมไว้ไง เจาะรูไว้ครับเดี๋ยวเราใส่น้ำตรงนั้นนี่ครับไป เติมน้ำผ่าน้ำ เราทำการผ่าน้ำกันนะครับผมโอ้ ยอดเลย ข้าวเหนียวหนึ่งโลต่อน้ำหนึ่งลิตรครับนี่ นี่ผมจะเจาะตรงกลางนะตรงกลางนี้ผมเจาะรูไว้เพื่อจะทำหยดน้ำ เริ่มเป็นรูแล้วเริ่มเป็นรู ผมเจาะรูไว้นะตอนทำตอนแรกอ่ะก็เลย เทน้ำอย่างนี้ได้ถ้าถ้าไม่ใช่ไงเขาจะจะรินข้างๆเอาเพื่อไม่ให้ข้าวแตกแต่ผมเจาะเป็นรูไว้แล้ว มันก็เลยเทลงกลางได้ <laughs> บางคนเขาจะเทข้างๆไง เพราะว่าเขาไม่ได้เจาะรูกลางๆไว้ของผม เจาะรูตรงกลางเอาไว้ครับก็เลยเทตรงกลางได้ส่วนใหญ่เขาจะตีให้ข้าวเหนียวแบน เท่ากันหมดเลยนี่แต่ผมเจาะควานเป็นรูไว้ครับเหมือนโดนัทเลยอ่ะ ก็เลยใส่น้ำตรงกลางนี้ ให้ดูน้ำแตกนะ นี่ครับผมเป็นไงนี่ เราอย่าเราเทน้ำอยู่ตรงกลางนะเพราะว่าเราเจาะเหมือนโดนัทไว้ ต้องลองละมั้งต้องลองสักหยดละมั้งงานนี้ เฮ้ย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  ครับผมตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะหมักทิ้งไว้ประมาณ สงสัยต้องห้าวันถึงเจ็ดวันแล้ววะเมื่อกี้ลองชิมแล้วมันหวานหวานเปรี้ยวๆอ่ะ แต่ไม่เหม็นนะคือมันรสชาติอร่อยด้วย แอลกอฮอล์ก็มีหน่อยๆมั้ง ถ้าสิบวันมันอาจจะจะดีกว่านี้หรือเปล่า แต่เราทำแค่เจ็ดวันไงแล้วก็นี่ครับอ่ะเดี๋ยวไปหมักนะ เฮ้ย ตอนแรกนึกไม่มีแอลกอฮอล์ครับ ลิ้นเริ่มตึงๆแล้วอะ กินไปแค่ไม่กี่หยดเองอะมันมันมาตันนะตรงนี้มันตัน เออตอนแรกอาจจะเปิดนี่ก๊อกแล้วกิน อืมรู้สึกว่ามันตัน หรือว่าเราจะลองตักดูกินก่อน ไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวอีกประมาณ หนึ่งอาทิตย์แล้วกันแล้วค่อยเปิดกินนะครับแอลกอฮอล์มีแล้วอะ ตึงๆลิ้นแล้วครับไปครับ